สวัสดีครับ
อ่ะ
ผมโคอาฟันทูเดย์
ไม่ใช่ชื่อช่องมึงยังผิดเลยเฮีย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม Pet Simulator นะครับ อยู่กับออฟ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 พรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์จะมีอัปเดตตอนเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะมีอีเวนต์ Lucky Box ใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ มันจะอัปเดตเอา Lucky Box ออกไปหรือเปล่า ผมก็เลยจะมาเล่นอีเวนต์นี้กันว่า ผมกับออฟอะสร้างตัวใหม่แบบตัวใหม่ๆเลยใหม่กิ๊กแบบยังไม่เคยเล่นมาก่อน และตี lucky อะในภายใน1ชั่วโมงจะไปได้ถึงไหน เอ้ย ว่ามันมีกล่องแตกเองใช่ไหมมันเห็นไหม
ใช่พี่
มานับตรงนี้เดี๋ยวนับ
เทพเจ้า <laughs> อ่าตรงไหน
เวลาก่อนเดี๋ยวจับเวลาก่อนนับ3 2 1เดี๋ยวก่อน แข่งกันว่าภายใน1ชั่วโมงใครจะไปได้ไกลกว่าจะไปได้ถึงไหนเฮ้ยใช้บูทใช้อะไรได้หมดนะใช้บูทใช้
อะไรอ่ะไม่ต้องใช้ดิ ห้ามใช้บูทดีกว่า
ไม่บางทีบูทมันขึ้นมาเองไง
อ่าได้ได้ถ้าเอางี้เอาแค่บูทที่มันขึ้นมาเองไม่เอาเราไม่กดต่อไข่
เนี่ยขวา ถ้า เอาแค่บูทที่มันขึ้นมาเองก็ได้อ่ะ
ต้องเปิดไข่ไหมหรือว่าไม่ต้องเราไปได้เหรอ
ไม่ต้องเปิดเปิดไข่เปิดไข่เปิดไข่
เอาสัตว์ ไม่เอาดีกว่าเอาสัตว์ lucky ดีกว่าสัตว์ที่มัน drop มาแล้วเอาไปตีดีกว่าเพราะยังไงมันก็เหมือนกันนะ
เอ อ แป๊บนึงนะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับมา
รับเวลาก่อน ถ้าไปถึงด่านเดียวกัน
กล่องแตกเอง
ถ้าไปถึงด่านเดียวกันดูจำนวนเงิน
ไปดึง
ไปถึงกูนะกูเดี๋ยวดูดิ
ไปดึง
โอเคเฮ้ยลืมเบาเสียงเลยเสียงอย่างดัง
เออไม่ได้ยินแล้วมั้ง
นับ1 2 3เริ่ม
ไป
1ชั่วโมงแล้ว
โอ้โห500กว่าโอ้โหวันไหนอะวันไหนที่พี่ชาย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเกิด
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ตีเปิดไข่ข้างหลังได้เพื่อให้มาช่วยตี
เสียเวลาพี่ตีกล้องดีกว่า เอาลงมาแย่งกูไหมอะ
ยังได้ดี
อ่าเอามาแล้วตัวสองตัวแล้วนะพี่ ผมเดินอย่างช้าเลยไม่ชินเลยไม่ชินไม่ชิน
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่ถ้าผมได้กล้วยอ่ะ
ฮะ
ถ้าผมได้กล้วยอ่ะ
ส่งเทรดเข้าตัวยักษ์เทรดอะไรวะเทรดเข้าเทรด
ฮะ พูดอะไรอ่ะ
เทรดเข้าตัวหลักไง เฮ้ยมันมีโอ้โห เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเลย
ไข่ไม่มาเลยจริงนะเรื่องจริง เอ้ยโกงโกงไอ้ดูคนโกง
ไม่ได้โกงอัพได้ดิ ไข่ไม่มีไข่เลยไข่ไม่มาเลย เฮ้ย ขอร้องไม่มีอะไรเลย เอ้ยไอ้เลดี้ข้างบนไม่รับนะไอ้กล่อง
ไม่ทันแล้วกูรับไปกล่องนึงละ
โอเคกูรับไปกล่องหนึ่งไม่เป็นไร
โอเค
ไม่รับนะเพราะว่ามันได้ตังค์ได้เพชรเยอะเว้ย
จุดจบของอันนี้คืออะไรใครไปได้ไกลที่สุดใช่ไหม
เออ
เปิดแมปไปไกลสุดแล้วนะ
ใช่ ถ้าแบบเท่ากันเรามานับจำนวนตังค์ สวยละ <coughs> สวยละสวยละ
ไม่ได้เลยใช่ป่ะพี่
สวยละไม่ได้เลย
ได้อะไรบ้างวะ
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนวิ่งกลับก่อนตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้า
เออจะตรงนู้นไม่เข้าเลยใช่ป่ะ
เออตีไม่เข้าแล้ววิ่งกลับก่อนวิ่งไปตีดันเก่าดีกว่า <laughs> ว่าตีไม่เข้าของจริง
อยากธรรมดา
จบละพี่ไปก่อนนะน้อง
ไอ้ถามจริง
เออ โอ้โห
โอ้โหอย่าโกง
แตกโป๊ะ ตีผ่านนะน้องที่ตามไปนะน้อง
ไอ้เหี้ยวิธีเข้า
ว่าเกมนี้น่าจะจบไวว่ะน้องเอ้ย
ไม่นะโอ้โห rank up อย่างไว rank up อย่างไวเลย rank แบบตึ้ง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 เลยนะ
เออ เออเกมนี้น่าจะจบไวว่ะ
อีใหญ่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  จริงจริง
สรุปไอออฟไม่ได้โดมินัสตัวเล็กแต่ได้โดมินัสตัวใหญ่
เออได้หากิว ถึงผมได้ฮิวมามันก็เท่านั้นนะพี่พลังสัตว์สูงสุดผมแค่เท่าไหร่เอง
<laughs> อะไรกูถ้าเป็นกูกูดีใจกว่าได้ตัวเล็กนะกูยอมแพ้แล้วอ่ะโอ้ไม่เป็นไรกูแพ้ได้ได้ตัวใหญ่
มันไม่มาจริงอะ อะไรอีกอะ
สงสารสงสารสงสาร
เออดีดีน้องดี
สงสารสงสาร
ดีน้องดีไม่เทรดโดมินันต์มาด้วยอ่ะ
ช่วยเอาเทโดนั้นกูแพ้ดิ พี่จะไปแฟนตาซีคอยแล้วน้องเอ้ย ไปเจอกันข้างหน้านะ
ดูพี่
มันไม่ได้อยู่ที่สัตว์เนาะ
มันอยู่ที่สัตว์
มันไม่ได้อยู่ที่สัตว์มันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนคุมสัตว์ อุ้ย กล่องเรนโบว์ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
เอา กูให้สัตว์ เริ่มตีไม่เข้าแล้ว
อะไรนะ
ให้สัตว์ไปเริ่มตีไม่เข้าแล้วชิบหายแล้ว แต่ก็เอาอยู่
อู้ หูดูแชทครับน้องดูแชทดูแชทนะดูแชทเอา
หายแล้ว
ดูแชทเอาแค่นั้นแหละ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ยดูแชทอีกทีนึงครับดูแชทอีกที
ชิบหายแล้ว ทาง
ดูแชทเอาละกันดูแชทเอาละกันแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละน้องน้องพลาดแล้วน้องนะ น้อง เอาเงินพลังข้านำไป
เชี่ย ไม่นะ
โดนกูแน่
ไม่ยอมไม่ยอมหรอก ต้องการ พิเทียน แต่สุดท้ายมันตึงๆ
กระจายตัวไทยนี่นะ
ชื่นใจ ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
อะไรวะ เยสเยสกระโปรงโดมินัสอะ
<laughs> แล้วก็ เอ้า พอท่อไม่ต้องทำภารกิจออฟ
มันหาไอ้นี่มั้ง
แค่ตีกล่องแค่ตีกล่องให้ครบ5กล่องหรือ6กล่องนั่นแหละไปได้เลย
เออ เพราะตอนที่ผมเล่น hardcore มันตีกล่องใหญ่แค่สามกล่องก็ไปได้เลย
เออ
ไม่มีไข่เด้งมาเลยกูตีกล่องใหญ่มากนะ
มาตีหน้าเอา
ไอ้เหี้ยบ้าคลั่งอ่ะ ไปเอสละ ไปไปแล้วไปแล้ว
ยอมไม่ได้วะยอมไม่ได้วะ เฮ้ย
ใช้ยาหายตัวชั่วคราว
โอ้โหโดมินาสี่ตัวแล้วครับน้อง
เฮ้ยเกิน อะไรของมึงวะ
<laughs>
กูท้อเนี่ย อย่าให้รู้ใครมันแหกวะ
อืม ก็ดูชื่อครับน้อง
เนี่ยดูเลย
ใช่สวัสดีตัวทอง ตามจริง4ตัวก็อันนี้กว่านะ พลังรวมกันเยอะกว่านะ เฮ้ย แต่ก็ใกล้อยู่นะใกล้กันอยู่นะ
พี่แล้วพี่อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ด่านข้างหน้าเนี่ย
<laughs> ตีไม่เข้าเลยตอนนี้
<laughs> ตีไม่เข้าเหมือนกัน ดูดิยืนกล่องนี้มานานแล้วเนี่ย
อ้าวชิบหายคอยบูทหมดแล้วพี่
30 วิสุดท้าย ลุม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 
เกมโนเพจนะ
โอเค
ตอน10 วินะเพื่อน
กล่องนี้จบกล่องนี้จบคือหยุดตี
โอเคงั้นได้
น่าจะพอดีอ่ะ
กล่องสุดท้าย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน
เก็บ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 
เดี๋ยวไม่ทัน
เอ้ยเก็บเก็บไล่เก็บให้หมด โอเค <laughs> คิดว่าใครชนะคิดว่าใครชนะ ได้เท่าไหร่
พี่ก่อนดิ
เอางี้ แคปรูปมา แคปรูปมา
ได้ตี ไหน เฮ้ยพี่ชนะเฮ้ยแต่ผมชนะ
ได้เหรอ
ผมชนะผมชนะ
ไหนไหนทำรูปมา
ผมมี 10 ล้านอ่ะ10 พันล้านอ่ะส่งไปแล้ว
<laughs> คือเขียนเลยเหรอทำไมมันเนียนจังวะ
เกมไม่ดีแม่งทำบั๊กไอ้เหี้ย
ทำไม
มันทะลุขึ้นมามันบั๊ก
สรุปก็เป็นผล ออกมาว่าผมชนะนะครับ ตังเฉียดฉิวคือถ้ามีเวลาฟาร์มต่ออีกประมาณสัก15 นาทีเซิร์ฟหลุด
อ้าวเซิร์ฟปิดอ้าวพอดีเลย <laughs> รับกล่องเสร็จพอดีเลย
กำลังพูดเลย คือถ้ามีเวลาฟาร์มต่ออีกประมาณ15 นาทีครับ ผมว่าไอออฟชนะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมเอาตัวโดมินัสธรรมดาไป enchant เป็นทองแล้วพลังมันจะแบบพลังมัน40กว่า trillion อะเกือบ50 trillion 4ตัวมันก็ประมาณ200 trillion ใช่ปะแต่พอเอาไป enchant ปุ๊บมันเหลือ100กว่าพลังมันก็จะลดมาเยอะ
นี่ในเซิร์ฟมีแค่สามคนเอง
อยู่พอสมควร โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ตอนอัปเดตในวันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์จุ๊บๆ